ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจมส์เพียร์สจากเดอะแอธเลติกเปิดเผยว่าความเป็นไปได้ที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลนั้นเพิ่มมากขึ้นแล้ว หลังจากที่จนถึงตอนนี้เขายังไม่ได้รับการติดต่อจากทางสโมสรในเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่เลย จนถึงขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าโมซาลาห์จะได้รับการเสนอสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลเลยด้วยซ้ำและเป็นที่เข้าใจว่าการทำงานของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนั้นพวกเขาค่อนข้างระมัดระวังในเรื่องการต่อสัญญาที่ให้ผลกำไรแก่ผู้เล่นในวัยเกิน สามสิบ ปีของพวกเขาเสมอ สัญญาปัจจุบันของซาลาห์นั้นเขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณใดๆว่าจะมีการเสนอสัญญาใหม่ให้กับเขาจากสโมสรลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันกับเฟอร์กิลฟานไดที่ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่อะไรเลยจนถึงตอนนี้แต่ในรายของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเขาต้องการไม่ให้ความคืบหน้าหรือการเจรจาในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเขาออกไปที่สื่อและน่าจะมีการเริ่มต้นเจรจากันอย่างเงียบๆไปแล้ว เอียนดอยนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคเชื่อว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับสโมสรลิเวอร์พูลซาลาห์กำลังอยู่ในสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลแล้วและยังไม่มีวี่แววในการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกด้วยและนั่นทำให้เขามีโอกาสที่สูงมากที่จะย้ายออกจากทีมไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลจะกลับมาสนใจและพยายามคว้าตัวแอนโทนีกอร์ดอนปีกทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกครั้งหรือไม่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะโมฮัมเหม็ดซาลาห์เตรียมที่จะย้ายออกจากทีมหงส์แดงแบบฟรีเอเย่นเมื่อสิ้นสุดสัญญาของเขาในฤดูกาล สกายสปอร์ตนิวส์รายงานว่าโจโกเมสนั้นเดินทางมาฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึกแอ็กซ่าตามปกติและดูเหมือนว่าเขาเองก็กำลังมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมนี้เป็นอย่างมากเพื่อที่จะได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในทีมลิเวอร์พูลสำหรับเกมที่จะเล่นที่สนามแอนฟิลด์นัดที่สองในพรีเมียร์ลีกกับเบรนท์ฟอร์ดในสุดสัปดาห์นี้อีกด้วยส่วนข่าวความเชื่อมโยงของโกเมสกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมจนถึงตอนนี้ เจมส์เพียร์สจากเดติกยืนยันลิเวอร์พูลจะยุ่งและวุ่นวายอย่างมากสำหรับช่วงท้ายของตลาดซื้อขายไม่ใช่กำลังเตรียมที่จะซื้อผู้เล่นใหม่เข้านะแต่เป็นการขายและปล่อยยืมสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสร มีแนวโน้มว่าจะเป็นช่วงท้ายของตลาดนักเตะวุ่นวายในแง่ของการย้ายออกเนื่องจากลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาข้อเสนอสำหรับผู้เล่นอย่างแนทฟิลิปเซฟฟานเดนเบิร์กเบนโดกและไทเลอร์มอร์ตันขณะที่เคทกอร์ดอนสเตฟานไบสติดและโอเวนเบคต่างก็ได้รับความสนใจในการยืมตัวเช่นเดียวกันและสำหรับขาเข้านั้นเพียสเปิดเผยว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วโดยเฉพาะกับตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์หกแต่ก็ยังไม่ตัดความเป็นไปได้สำหรับตำแหน่งอื่นๆในกรณีที่มีนักเตะสำคัญย้ายออกไปแน่นอนว่าพวกเขาก็จะหาผู้เล่นใหม่มาทดแทนให้ได้ในเวลาที่เหลือ หงส์คอนเฟิร์มปล่อยริสให้ทีมลีกทูยืมลิเวอร์พูลประกาศยืนยันปล่อยริสวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งไปให้มอร์แคมป์ทีมระดับลีกทูยืมใช้งานจนถึงเดือนมกราคมริสวิลเลียมเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่เป็นเยาวชนก่อนลงเล่นชุดใหญ่ สิบเก้า นัดระหว่างฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และถูกปล่อยตัวไปเล่นอีกหลายทีมทั้งสวอนซีซิตี้ แบล็กพูล อเบอร์ดีน และพอร์ตเวล ในฤดูกาลที่แล้วแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีไปอยู่กับอเบอร์ดีนในลีกสกอตแลนด์แต่ก็ได้ลงสนามเพียงนัดเดียวจากนั้นถูกโยกไปอยู่กับพอร์ตเวลในเดือนมกราคมก็โชคร้ายบาดเจ็บอีกจนไม่ได้ลงสนามเลย ล่าสุดเจ้าตัวยังไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือใหม่อาร์เนอร์สล็อตและถูกส่งต่อให้มอร์แคมป์ทีมในลีกทูยืมใช้งานจนถึงเดือนมกราคมปีหน้าขณะที่สัญญาในทีมแอนฟิลด์ยังมีถึงปี สองพันยี่สิบหก สำหรับมอร์แคมป์เริ่มฤดูกาลใหม่ในลีกทูไปแล้วสองนัดปราชัยรวดต่อวอร์ซอและเปรสตันส่วนนัดต่อไปเยือนดอนคาสเตอร์ในวันเสาร์นี้ สล็อตยังหวังหงมีแข้งใหม่ก่อนตลาดปิดอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยังคงหวังว่าสโมสรจะมีการยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อผู้เล่นใหม่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ หงแดงเป็นสโมสรเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ในซัมเมอร์นี้ซึ่งกำลังจะปิดลงในวันที่ สามสิบ สิงหาคม ทีมของสล็อตได้เห็นการเซ็นสัญญาเป้าหมายอันดับหนึ่งอย่างมาร์ติน ซูบิเมนดี้ล้มเหลวในเดือนนี้โดยมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนเลือกที่จะอยู่กับเรอัลโซเซดาดต่อไปกุนซือชาวดัตช์ยังคงหวังว่าจะมีผู้เล่นใหม่มายังถิ่นแอนฟิลด์แต่แหล่งข่าวเปิดเผยว่าผู้บริหารสโมสรอาจไม่อนุมัติให้มีการซื้อตัวใดๆเว้นแต่ว่าคนคนนั้นจะเข้ามาปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นและมอบคุณค่าที่คุ้มกับเงินที่ลงทุนไป จอร์จี้ มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูบาเลนเซียมีแนวโน้มสูงที่จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลก่อนเส้นตายวันที่ สามสิบ สิงหาคมและตอนนี้ข้อตกลงก็ใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้ว อย่างไรก็ตามในทวารทีมชาติจอร์เจียจะไม่มีบทบาทสำคัญในเมอร์ซี่ไซด์จนกว่าจะถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก หรือแม้กระทั่งฤดูกาลถัดไปลิเวอร์พูลเสียโจมาติป เตียโก อาคันตาร่าและอาเดียนไปเมื่อจบซีซั่นที่แล้วหลังหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนขณะที่ฟาบิโอ คาร์วัลโญก็ถูกขายไปให้เบรนท์ฟอร์ดทีมของสล็อตเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ด้วยการบุกไปเอาชนะอิปสวิช สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เจมี่ คาร์เกอร์ยอมรับว่าเขาอยากให้ลิเวอร์พูลซื้อเปโดเนโตโดยยกย่องปีกป้ายแดงของเชลซีว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกเนโต้เพิ่งย้ายจากวูฟเข้าร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัว ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์และลงประเดิมสนามในฐานะตัวสำรองเกมที่พ่ายคาบ้านต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ปีกทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ตกเป็นข่าวย้ายมาโดยตลอดแม้ว่าสถิติ สิบสี่ ประตูและ ยี่สิบสี่ แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัดให้กับวูฟดูไม่ค่อยมากนักแต่เนโต้มักจะสร้างอิมแพคต่อเกมได้เสมอเมื่อลงเล่นและต้องเจออาการบาดเจ็บหลายครั้ง ถ้าไม่นับเรื่องอาการบาดเจ็บผมคิดว่านี่คือผู้เล่นที่สามารถเล่นให้กับเหล่าทีมที่ดีที่สุดในโลกได้ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆคาราเกอร์กล่าว เขาเป็นผู้เล่นที่ผมเฝ้าดูตอนอยู่วูฟตลอดช่วง สามหรือสี่ ปีที่ผ่านมาซึ่งผมคิดเสมอมาว่าอยากให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเขาผมดูเขาความเร็วของเขาคุณภาพในการเล่นกับบอลยิงประตูได้และผมหวังว่าเขาจะฟิตตลอดนะสิ่งเดียวที่ผมกังวลเมื่อเขาอยู่เชลซีคือเขาเก่งที่สุดเมื่อเล่นทางฝั่งขวาแล้วตัดเข้าในด้วยเท้าซ้ายซึ่งน่าจะเป็นตำแหน่งที่โคพาเมอร์ชอบเล่นเช่นกันแต่ผมคิดว่าถ้าเชลซีสามารถทำให้เขาฟิตได้ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์พิเศษเขาเป็นผู้เล่นที่ผมชอบดูและผมรู้สึกหดหู่เล็กน้อยเมื่อได้ยินว่าเขาได้รับบาดเจ็บอีกครั้งแม้ว่าวูฟจะไม่ใช่ทีมของผมก็ตามผมอยากเห็นเขาฟิตอยู่เสมอเพราะผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นชั้นนำของพรีเมียร์ลีกเมื่อเขาฟิต เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นในทีมพรีเมียร์ลีกที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จาก พี เอฟ เอ ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วมีดังนี้ ดาบิด รายา วิลเลียม ซิลิบา เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ กาเบรียล คลายวอลเกอร์ โรดี้ ดีแคนไรซ์ มาร์ติน โอเดการ์ด เออร์ลิง ฮาแลนด์ ฟิล โฟเดน โอลี่ วัตกินส์ สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะจากสื่อดังในรอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เซาท์แฮมป์ตันเปิดตัวมาเทอุส เฟอร์นันเดส กองกลางจากสปอร์ติ้งลิสบอน มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโร บวกโบนัส ห้า ล้านยูโรอย่างเป็นทางการด้วยสัญญายาว ห้า ปี Official ฟูแล่มใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวโยอาคิม แอนเดอร์เซนกองหลังของคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัวรวม สามสิบ ล้านปอนด์แล้ว ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนอาร์มันโด โบรยาบรรลุข้อตกลงย้ายจากเชลซีไปร่วมทีมอิปสวิชด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ สามสิบ ล้านปอนด์ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน นอตติงแฮมฟอเรสต์บรรลุข้อตกลงคว้าตัวอเล็กซ์ โมเรโนแบ็กซ้ายจากแอสตันวิลล่ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน ชูอัลเฟลิกผ่านการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับเชลซีเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเวสต์แฮมกำลังพยายามเจรจาอย่างหนักกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในการคว้าตัวคาร์ลอสโซแลมาร่วมทีมข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนจอร์จี้ มามาดัสวิลลี่นายทวารของบาเลนเซียใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลมูลค่า สามสิบ ล้านยูโรแล้วโดยเจ้าตัวจะอยู่กับต้นสังกัดเดิมต่อไปด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเบอร์ลี่เปิดเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอซื้อตัวฮันนิบาล เมดบรีข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเป๊ป กวาร์ดิโอลาไฟเขียวให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวอิลคาย กุรกันกลับมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวอีกครั้งข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเอเวอร์ตันบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอาร์สเมียเบโกวิชกลับมาร่วมทีมอีกครั้งพร้อมสัญญายาวหนึ่งปีข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนซานเดอร์เบิร์กจะเซ็นสัญญาระยะยาวกับฟูแล่มหลังบรรลุข้อตกลงย้ายจากเบิร์นลีย์มาร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัวรวมโบนัสที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน พานาธิไนกอสบรรลุข้อตกลงคว้าตัวฟาคุนโดเปสตีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมแล้วได้ค่าตัว หก ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องการจะเซ็นสัญญากับ สอง กองหน้าอย่างซินติอาโกคิมิเนสหัวหอกเฟยนูร์ดและเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าของอาร์เซนอลข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เชลซีจะจ่ายค่าตัวชอฟลิกเบื้องต้นที่ ห้าสิบ ล้านยูโรให้กับแอตเลติโกมาดริดข่าวจากฟลอเรียนเพทเทนเบิร์ก ปารีสแซงต์แชร์กแมงเสนอโอกาสให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเซ็นสัญญากับมานูเอล อูกาเต้ด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดข่าวจากเจสันเบิร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอขายคริสเตียนเอริกเซนให้กับอาแจ็กด้วยค่าตัวเพียง ห้า ล้านปอนด์ข่าวจากลอรี่วิดเวล แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับโรดี้แล้วข่าวจากแซมลี โมซาลาห์มีแผนจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจากหมดสัญญากลางปี สองพันยี่สิบห้า ข่าวจากเอียนดอย เบนชิเวลและราฮิมสเตอร์ลิงถูกตัดชื่อออกจากทีมเชลซีในเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกวันพฤหัสบดีนี้ข่าวจากสกายสปอร์ตบ๊อบบี้คลาร์กเดินทางถึงออสเตรียและเตรียมจะตรวจร่างกายกับเรดบูลซาลซ์บวร์กหลังบรรลุข้อตกลงย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทีมข่าวจากสกายสปอร์ตวูฟแฮมตันกำลังเจรจากับเบอร์ลี่ในการขอซื้อตัวดาราโอเชข่าวจากสกายสปอร์ตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยตัวเจดอนซานโชที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ซัมเมอร์นี้ข่าวจากดีแอตเลติกแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแผนจะปล่อยตัวชาวคันเซโลให้กับอัลฮิลาลข่าวจากสปอร์ตโซน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ